จันทร์ทันดวงสัปดาห์นี้พบกับหมอต้องจิตอีกเช่นเคย มาดูกันว่าคนวันใดในช่วงนี้จะต้องระวังประสบอุบัติเหตุ ไม่สบายกระทันหัน โรคเก่ากำเริบ และดวงของคนวันใดที่การงานจะดีสุดๆ ไม่รอช้าไปฟังคำตอบจากหมอต้องจิตกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมหมอต้องจิตนะครับในต้นคิด 360.com นะครับเรามาดูดวงกันคนที่เกิดวันจันทร์กันเลย การงานการเรียนของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะครับ ผู้พร้อมสรรพก็คือความสามารถของตัวเองล้วนๆในการทำงานถามว่าดีหรือยัง บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานชัดเจนในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็ยังตอบไม่ได้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่าทำตัวเองให้พร้อมก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินสเตรนเนี่ยตอนนี้เงินหมุนไม่ทันเลยนะครับเขาเรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังมีปัญหาเรื่องเงิน ดีๆหลายๆเรื่องการเงินนะครับก็ระวังเพื่อนยืมเงินด้วย ส่วนเรื่องของความรัก อันนี้พูดจริงๆฮะก็ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงในเรื่องของความรักเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่3ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของ มีคนอื่นใหม่นะฮะแต่หมายว่าเพื่อนนั่นแหละครับเป็นมือที่3พ่อแม่เป็นมือที่3หรือการเสี่ยมสอนหรือการบอกกล่าวกันและคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ยฮะ นะส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยให้พกแขวนพระหลวงปู่ทวดหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแนวพุทธคุณเมตตาแคล้วคลาดไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์มีอุบัติเหตุมีเกณฑ์เหมือนกับกระดูกหักกระดูกเคลื่อนนะฮะหรือกระดูกสันหลังไม่ดีหมอนรองทับเส้นทำนองนี้ มาถึงคนที่เกิดวันอังคารนะครับการงานการเรียน โอ้จริงๆหลายคนก็อาจจะหยุดอยู่บ้านแล้วก็ได้นะครับมันเหมือนกับงานมันฝืดๆช่วงนี้มันอืดๆหนืดๆไม่ค่อยอยากจะทำงานและนะฮะก็รู้สึกว่าบางคนก็มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะทำอะไรอย่างอื่นนอกจากงานที่ทำปัจจุบันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมาะกับการลงทุนนะเพราะว่าลงทุนแล้วมันไม่ค่อยได้อะไร ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยเรื่อยๆก็แสดงว่ามีเงินไหลมาเทมาหลายๆทาง อาจจะได้เงิน ที่เข้ามาเขาเรียกว่า support ในช่วงนี้กับบางคนแต่ก็เสียเงินออกไปได้อีกเหมือนกันเขาเรียกว่ามีเงินเข้าเงินออกแบบไม่ค่อยรูปการไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนประหยัดค่าใช้จ่ายหรือวางแผนเป็นอันนี้รอดตัวดีเลยความรักครับเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนโสดเขาเรียกว่ามีเกณฑ์พบเนื้อคู่หรือว่าเพื่อนๆฝูงจะแนะนำให้ดูว่ามีใครเข้ามายังไงส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือว่ากำลังดูใจกันอยู่ก็ เรียกว่ามีโอกาสพัฒนาต่อนะครับ สุขภาพนี่ใครไม่สบายนี่มีโอกาสหายได้เที่ยวทันสงกรานต์แน่นอนนะครับก็เรียกว่าสุขภาพดีขึ้น วันต่อไปวันพุธนะครับการงานการเรียนของคนที่เกิดวันพุธนะครับพระราชาถือถ้วยเนี่ยงานเด่นเงินดีนะครับ ผู้ใหญ่อาจจะใช้งานในช่วงนี้ทำให้เรา ได้รับอานิสงส์เรื่องการงานเรื่อง connection ที่ดีทำให้งานมันเด่นนั่นแหละ การเงินดีจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ได้พระราชานี่ก็ได้พระราชินีเพราะฉะนั้นเงินดีด้วยใครที่ทำอสังหาการแลกเปลี่ยนเพชรแก้วแหวนเงินทอง มีเกณฑ์ เขาเรียกว่า มีโชค <laughs> มีเกณฑ์มีโชคชัดเลยฮะหรือโชคอาจจะเอามาจากสิ่งที่เราทำเองด้วยหรืออื่นๆด้วยเขาเรียกมีราชาโชคนะครับความรักนี่ตรงกันข้ามเลยงานดีเงินดีแต่ความรักนี่มีปัญหา3วันดี4วันทะเลาะกัน บางคู่เนี่ยถึงขั้นเหมือนประมาณว่าต่างคนต่างอยู่ในช่วงนี้เลยนะฮะ สุขภาพครับสุขภาพ2ไม้เท้าเนี่ยก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายงั้นใครเป็นโรคประจำตัวระวังโรคเก่ากำเริบส่วนคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับพวกข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงแขนซ้นทำนองนี้ฮะ มาถึงคนที่เกิดวันพฤหัสการงานการเรียนนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้งานหนักงานหนักหน่วงเลยปัญหาเยอะ แบกรับปัญหาของคนอื่นเยอะอุปสรรคในปัญหาในชีวิตเยอะมากจนเหมือนกับเขาเรียกว่าปวดหัวเลยฮะ เหมือนกับทำอะไรก็เหมือนกับต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆงั้นเอาตัวรอดได้ด้วยสติอย่างเดียวเลยการเงินยังดีอยู่มีความมั่นคงในชีวิตการเงินมากๆเลยมีโอกาส มีโชคด้วยแล้วก็มีราชาโชคด้วยแล้วก็หนี้เก่าๆที่คนหยิบยืมไปก็อาจจะมาคืนในช่วงนี้ เรื่องของความรักครับมันยังไม่แน่นอนนะครับหมายความว่าเฉยๆเรียบๆง่ายๆไม่เด่นอะไรมากมายคือคบอยู่ยังไงก็อย่างนั้นเน้นเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักมากกว่าอาจจะไปเครียดเรื่องอื่นแทน ส่วนเรื่องสุขภาพภาพรวมไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดบางคนส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาเรื่องโรคเครียด โรคเก่าที่ผู้ใหญ่เป็นกันหัวใจความดันงี้บ้างเป็นปัญหา ของคนที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะส่วนคนปกติเนี่ยเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำใจให้สบายไม่มีปัญหาเลยสบายมาก มาถึงวันศุกร์นะครับการงานการเรียนของคนที่เกิดวันศุกร์พระราชาถือดาบก็คืองานเด่นเหมือนกันแต่ว่าปัญหามันหยุมหยิมจุกจิกส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนร่วมงานลูกน้องก็ให้ระวังคำพูดหน่อยนะครับคำพูดเราอาจจะไปชัดเจนเกินไปไปเสียดแทงเขาทำให้ เขาเรียกว่า เสียน้ำใจกันเล็กๆแต่ว่าในเนื้องานมันก็ยังทำได้อยู่เพียงแต่ว่าความคล่องตัวในการที่ต้องไหว้วานในอนาคตมันก็จะกลายเป็นความน่ารำคาญในที่ทำงานไปนะฮะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย โอ้โหเงินนี่ดีมากนะครับมีเงินเที่ยวมีเงินช้อปปิ้งเลยภาพรวมของงานจัดว่าดีสุดๆนะครับส่วนความรัก ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีหรือว่าบางคนมีโอกาสพัฒนามีโอกาสวางแผนแต่งงานมีลูกหรือว่ามี ลูกหลานในบ้านประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพครับผมสุขภาพนี่ดีๆร้ายๆเป็นๆหายๆนะครับยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับไม่จัดว่าสุขภาพแย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น มาถึงวันเสาร์นะครับการงานการเรียนโอ้โหต้องบอกว่างานดีเงินเด่นแถมเรียนยังดีอยู่ด้วยมีโอกาสเรียนต่อมีโอกาสที่ งานจะทะลักล้นหลามเข้ามาหรือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยถือว่าดีมากๆส่วนเรื่องการเงินเนี่ยก็ถามว่าดีไหมก็ไม่แย่นะครับแต่ว่าให้ระวังคนมาขอยืมแล้วก็เจ็ดถ้วยคือไม่ค่อยได้ใช้เงินไม่มีเวลาใช้งั้นได้ทำอะไรทีอาจจะเสียเงินก้อนเพราะว่าซื้อเป็นของก้อนใหญ่ไปเลยนะครับเอาเป็นว่างานดีเงินดียังอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ ความรักนี่ให้ระวัง รักร้าวมือที่3หรือว่าการทะเลาะกันจนทำให้เจ็บช้ำน้ำใจจนรู้สึกว่าต้องกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวด้วย นะส่วนสุขภาพภาพรวมไม่มีปัญหาเลยพระราชาถือไม้เท้านี่ก็สุขภาพดีนะใครไม่สบายอยู่มีโอกาสหายสบายมาก วันต่อไปวันอาทิตย์การงานการเรียนครับก็ต้องบอกว่าปัญหาของวันอาทิตย์นี่ค่อนข้างเยอะนะครับมีเรื่องเสียดแทงเสียดสีสาดโคลนใส่กันนะมีเรื่องของการแทงข้างหลังบ้างหรือว่าพูดจาไม่ดีบ้างก็น่าปวดหัวนะครับ ก็ใครที่โดนแบบนี้อยู่นะครับวิธีแก้ง่ายมากนะฮะอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆทุกอย่างจะดีเองการเงินครับภาพรวม1เหรียญเงินดีมีโอกาสเขาเรียกว่ามีเงินจากหลายๆทางรวมมาทำให้จับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ไม่ค่อยขาดมือเท่าไหร่ส่วนเรื่องความรักยังมีปัญหาอยู่นะฮะก็คือดีๆร้ายๆทะเลาะกันเรื่องง่ายๆแต่ก็รักกันนะครับ สุขภาพครับ สุขภาพนี่สุขสบายดีไม่มีปัญหาก็แสดงว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ปัญหาเรื่องสุขภาพไม่มีอาจจะมีเครียดเรื่องงานบ้างเท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้คือจันทร์ทันดวงใน7วันนี้ไปดูคำถามไฮไลท์กัน
มาถึงคำถามไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันบ้างว่า คนเกิดวันใดในช่วงนี้จะมีดวงความรักที่ดีมากจนน่าอิจฉา ไปฟังคำตอบจากหมอต้องจิตกันเลยค่ะ
จริงๆก็เรียกว่าเด่นมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดน่าอิจฉานะครับก็วันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยน่าจะเด่นนะฮะก็คือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่างๆให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเรียบร้อยขึ้นนะครับทั้งหมดนี้คือจันทร์ทันดวงในสัปดาห์นี้นะฮะอย่าลืมพบกับผมหมอต้องจิตใหม่ในสัปดาห์หน้านะฮะวันนี้ลาไปก่อนต้นคิด360.com สวัสดีครับ